อย่าลืมกด subscribe TVB Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์ไลน์คำคมหนังจีน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop หรือ Line Store
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
มีแค่สามจานเนี่ยเหรอ
พ่อเมื่อวานนี่ผัดผักไหม้หน่อยแล้วก็มีเต็มจานแต่วันนี้ทำไม
อ่าเดี๋ยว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 เขาว่าข้าวยากหมากแพงมันต้องประหยัดกันหน่อยเศรษฐกิจไม่ดีใจคนมันก็ห่อเหี่ยวประหยัดได้ก็ประหยัดเถอะนะ วันนี้เราใช้เงินให้เขาไปพรุ่งนี้ก็คงเหลือจานเดียวละโอ้แย่จริงจะผ่านปีใหม่ก็แสนจะยากแต่ละปีแต่ละปีมันแสนจะลำเค็ญจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยโอกาสมาท่อ
ท่านพี่ เมื่อไหร่เงินบำนาญจะมาล่ะจะปีใหม่แล้วนะไม่มีเงินนะปีใหม่ทำไงดีอะ
เจ้าอย่าไปกังวลเลยเงินบำนาญอาจกำลังลำเลียงมาก็ได้
อาจเหรอ ปีนี้อาจต้องจำนำของใช้ปีใหม่อะนะ
ผมไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งข้าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะข้าจะรับภาระครอบครัวเองไม่ต้องห่วงอีกอย่างมู่หลานก็จะได้ลาพักกลับมาแล้ว อย่าให้ลูกรู้ฐานะทางบ้านว่าย่ำแย่แบบนี้ไม่งั้นลูกก็จะไม่สบายใจอีกด้วยรู้ไหม
มันก็จริงแต่จะปิดบังลูกยังไงอะ
ปิดได้นานแค่ไหนก็ทำไปเถอะนะ
งั้นก็ได้
เราต้องหางานทำแล้วล่ะ
ถึงเวลาที่ก็ต้องทำเพื่อครอบครัวมั่งแล้วล่ะ
อืม
คืนนี้ต้องทำล่วงเวลาหน่อย ตั้งใจทอผ้าสวยๆพรุ่งนี้ขายให้แพงหน่อยหาค่าใช้จ่าย กลางดงข้าศึกกลางสมรภูมิ แขนเสื้อซับน้ำตาไม่เหือดแห้ง ต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือหาชัยชนะ หวังว่าคนข้างหลังจะปลอดภัย มู่หลานมู่หลาน พ่ออยู่บ้านนะปลอดภัยดี เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก เพียงแต่เจ้าตั้งอกตั้งใจเข็นฆ่าข้าศึกพ่อก็เริ่มใจพอแล้ว อืม เอาละ ทำงาน เอ๊ะเสียงอะไร ฮะลุงเหอะ
ครับลุงหัว
ทำอะไรเนี่ย
ยังไม่นอนเหรอ ตีกระบี่อ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีกระบี่นะหันไพ่พิเศษใช่ไหม
เราสนิทกันจะบอกตรงๆเลยนี่จนจะปีใหม่อยู่แล้วนะก็หาเงินเอาไว้มากๆหน่อย
เราก็สนิทกันจะบอกตรงๆเหมือนกันข้าเพิ่งออกจากห้องทอผ้ามานี่แหละ
งั้นเหรอ
ก็เพื่อจะหาเงินใช้
ถูกแล้ว
นั่นน่ะสิ
อย่างเราก็นับว่าตกในสภาพเดียวกัน
สภาพเดียวกัน
ทำงานดีกว่า
ท่านพี่ทำกับข้าว
ทำกับข้าวซะดึกเลยเอาละกินก่อนกินไปรอไปนะ
ก็ได้กินแล้วรอนะ
อ่ากินไปก่อน กินแล้วค่อยรอเลยถึงเชื่อเลย
กินแล้วรอ
เออนี่นี่นี่ลุงเหอะ
ฮะฮะฮะ
อาการของป้าเหอะน่าจะพาไปหาหมอได้แล้วนะ
โถคงไม่รู้อะไรหรอกโรคของเมียข้าเนี่ยพาไปหาหมอมารักษาจนทั่วจนจะหมดเนื้อหมดตัวข้าถึงได้ท้อแท้ใจเนี่ย
ถ้าเข้าใจ ฮวงจุ้ยของบรรพชนท่านมีปัญหาแน่ๆเลยใช่หรือเปล่าฮะใช่แน่นอน
อืม
อันนี้พูดก็พูดเถอะนะข้างนอกมีร้านกระบี่เต็มถนนหมดแล้วเรื่องนี้จะขายได้ที่ไหนกันแล้วฮะ
โอ้ยทำไมต้องห่วงแล้วนะคนอย่างข้าเฮอหลีไม่มั่นใจไม่ทำอ่ะ ถอยไปถอยไปถอยไป
อืมอืมเอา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 
ถอยไปถอยไป ดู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 ดิดูดู
รูปอาวุธโบราณใช้ประโยชน์อะไรเนี่ย
อยากได้กระบี่สั้นก็ทำสั้นอยากได้กระบี่ยาวก็ทำยาวเห็นไหม้
โอ ลุงเหอะตีกระบี่ปลอมไปขายสิเนี่ยใช่ไหมฮะใช่เปล่า
อ่า อุ้ยพูดอะไรไม่น่าฟังเลยปลอมอะไรกันเล่าในโลกนี้มีคำพูดว่าเลียนแบบนะฮะ
อ๋อใช่แล้วเลียนแบบโอ้ยอดไปเลย
อ่ะ เออในโลกนี้บางครั้งก็แยกไม่ออกว่าของจริงหรือของปลอมใช่ไหม
อืม ใช่แล้วแยกไม่ออกจริงหรือปลอมใช่ลุงเหอะท่านช่างเหนือเมฆจังเลยนับถือนับถือ
อย่าเพิ่งยอมข้ายังหาเงินไม่ได้จะกระแดงเออ
เอ้ยพูดถึงเงินแล้วต้องขอโทษจริงๆนะพักนี้ค่าเงินฝืดไปหน่อยพอจะให้ข้ายืมหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
ฮะ เออ อืม โอ
มีไหม้
ยยังมาขอยืมหวีจากพระนั่นแหละ
โอ้ลุงเหอะก็เพื่อนเดือดร้อนจะไม่ช่วยเชียวเหรออย่างนี้จะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงฮะ
เพื่อนกันนะเออใช่เออต้องช่วยเหลือกันสิเอาเท่าไหร่อ่ะเอาเมื่อไหร่ละบอกเลย
อืมใช่อะสิ อยากได้สักสิบหรือยี่สิบช่างคืนนี้เลยดีไหม
สิบช่างเหรอ
ใช่
ไม่มีปัญหาอย่าเห็นหน้าขาทุเรศอย่างนี้นะ
โอ้ไม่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 
บางครั้งก็มีน้ำใจเหมือนกัน
เออใช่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 
น้ำใจก็ส่วนน้ำใจนะแต่น่าจะมีดอกเบี้ยซะหน่อย
สมควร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 ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาใด
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังมีเงื่อนไขอีกนะ
ๆนี่ บอกก่อนนะถ้าทำผิดจิตสำนึกกระทำชำเรา
กระทำชำเราไม่ต้องพูดนะความจริงคืออยากจะให้ท่านตีกระบี่ปลอมด้วยเท่านั้นแหละ
ตีกระบี่ปลอมเหรอ
ได้ไหม
ถ้าอย่างนั้น
อย่าลังเลใจแสดงว่าไม่เอาช่างช่างช่างไม่เป็นไรทำไม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 เอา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 งั้นเหรอก็ได้ค่ะตกลงเอา
ฮะ เอาตามนี้ก็แล้วกันนะ
คำไหนคำนั้น
ดี
กินข้
เยอะ
เย้ย
าว
ผีหลอก
เฮ้ย
เย้ย
กินข้าว
เฮ้ย อืม
โน้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้
อะไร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 โอ้แหกปากหาอะไรกันเนี่ยเออคนจะนอนน่ะ
โอ้ โอ้ เรื่องอะไรมาก่อนก้าเรื่องอะไรมาดังตรงนี้แล้ววะ
เออใคร
โอ้
จะนอนตรง
โอ้
ใคร
นี้เหรอรู้ไหมเขาเป็นใคร
โอ้
ใคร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 เป็นใคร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 
อะฮะเขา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 มี
นะ
ฮะ
เขา
ฮะ
ก็ไม่กินเต่า
โอ้ยกินเต่าด้วยเหรอมากันเกลียดที่สุดเลยกินเต่าเกลียดจริงๆเลย
ข้า กินเต่า
ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจนะข้านอนละเมอตั้งแต่เด็กข้านอนไม่เป็นที่เป็นทางหรอกข้าขอโทษด้วยกันแล้วกันนะข้าขอโทษ
นี่ขอโทษแล้วจะแล้วกันไปงั้นเหรอแล้วแล้วแล้วข้าจะได้ไปไว้ไหนล่ะจะสู้ได้
มันอะไรกันนะ
ขอโทษ
จะเป็นผู้ชายนะข้านึกว่าเป็นผู้หญิงเหรอมันมีอะไรน่าอายด้วยล่ะ
ทำอะไร
มาอีกแล้ว
รู้ไหมวันนี้ฝึกซ้อมอ่ะ
ทราบครับ
อืม
มาทายกันดีกว่าว่าใครยังไม่ตื่นนะฮะ
ตายแล้วก็ต้องอู่เยี่ยนอีอะสิ
มันอยู่แล้วล่ะ
พูดถึงข้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่อยู่ในอื่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืม โอ้ยข้ารู้แล้วมันโอ้โหสะโอ้โหใช้กำลังอ่ะฮักเอาสอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ยเกาซึง
อะไร
ขอกอดหน่อยสิจะเป็นยังไงบ้างเหรอ
ฮะ
ขอกอดหน่อยนะ
ต้องกอดด้วยวะ
ขอกอดหน่อยได้ไหม
เรื่องอะไรอะ
ข้า
อะไร
อะไรกันเนี่ย
เออเออ
เออ
เออ
เออนี่
เออทำไงอะ
อืม
ไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ชอบเลย
แต่ว่า
ทำไม
อืมขอกอดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหม
ข้าน่ะ
เออ
ขอกอดหน่อยได้ไหม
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 เฉยๆวันนี้คือเขาอีกครึ่งชั่วยามกลับมานี่
ขอกอดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหม
ข้าน่ะขอกอดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหมเออ
ข้าน่ะ
โอ้ยเหนื่อยจัง
เหนื่อยจัง
ไม่ไหวมั้งไม่ไหว
เหนื่อยถึงนาน
ไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหว
นั่งพักกันนะไม่งั้นกลิ้งแน่เลยหลานนะ
ไม่ได้หรอกนะลืมแล้วเหรอเฉาจริงบอกอีกครึ่งชั่วยามให้กลับไปอ่ะไม่งั้นไม่รู้จะถูกลงโทษยังไงอะสิ
ไม่วิ่งก็ไม่ได้ถึงวิ่งก็ไม่ไหวแล้ว
ก็แน่ละสิ
นี่ อีสันกังอีกแล้วเหรอ
ท่านซานกัง
อ่าท่านผู้นำออกวิ่งเหรอเนี่ย
เออใช่แล้วล่ะ
ได้ยินว่าท่านมีโอกาสอยู่หน่วยหนึ่งไม่ใช่เหรอฮะ
อืมตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะอืมอย่าพูดถึงเลยข้าถูกแกล้งจริงๆอ่ะ
อย่าท้อแท้ไปเลยนะอาจจะมีโอกาสอีกก็ได้อ่ะ
อืมข้าก็คิดอย่างนั้นน่ะเออจริงสิท่านซานกังพรุ่งนี้หยุดอาจจะเข้าเมืองหรือเปล่าล่ะ
เข้าสิแล้วท่านล่ะ
ข้าก็เข้า
งั้นไล่ตามพวกเขาไปก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้ไป
เออเออแล้วพบกันที่ท่าเรือนะเข้าเมืองพร้อมกันน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้ามู่หลานเดี๋ยวเข้าสิไม่งั้นไม่ทันให้สองชั่วยามถึงมีเรือออกนะ
ฮะ งั้นเหรอ
ใช่สิ
งั้นข้าไปก่อนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ ข้าไปก่อนแล้วกันในเมื่อพี่เดินช้าข้าเดินเร็วอ่ะพี่ก็ไปเรือเที่ยวต่อไปแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนี่มีอะไรชอบกลแล้วนะนี่
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
ถ้าไม่ก็มองข้า นัดฉีสันกังไว้ใช่เปล่าฮะ
ไม่ใช่
ไม่เหรอเมื่อวานตอนวิ่งเห็นกระซิบกระซาบกันนี่นะ
โอ้ยกระซิบกระซาบอะไรอย่าเดาส่งเดชส
ไม่ได้กระซิบแน่นะ
ิ ไม่
งั้นไปกับข้าสิ ทีหลังเจอฉีสานกังก็พยายามหลบไปห่างนะรู้ไหม เฮ้ย
ข้าขอโทษนะ นี่ พี่บังคับข้าเองนะ อย่าโอะ
คอหลอยเกือบทะลุแล้วจริงๆเลย
ข้าต้องรีบไป
จะรีบคนเดียวหรือไงถ้าข้าไปลืมของไว้กลับมาเอาคงถูกชนคอหอยทะลุจะตายไปง่ายแหละ อ้าว ยังหนุ่มแน่นเนอะวิ่งหน่อยคอพักคออ่อนซะแล้วเชื่อเขาเลยอ่ะเออ ก็ดีแล้วคอพับอยู่จะได้ไปเห็นข้าเอาอะไร ก็ต้องนี่สิ เพื่อนที่นี่มันปัญญานิ่มจริงๆเลยไอ้ซื่อบื้อ ยอดฝีมือ ยอดฝีมือจริงๆเลยเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่าหนีนะอย่าหนี
โอ้ยจีจีรอข้าด้วยนะ
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
จะเอายังไงเล่าข้าต้องรีบไปนะ
เจ้า ทำไมต้องรีบ รีบวิ่งด้วยฮะ
มีอะไรจะพูดกับข้าไม่มีนะข้าไปนะ
เดี๋ยว เจ้าเอาผ้าผิดแล้ว
ฮะ
ไม่งั้นจ้างข้าก็ไม่ตามมันหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ชุบ
เป็นอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ อุ้ยกลิ้งหลายตลบเลยเป็นอะไรไหม
ไม่หรอก
อืม
เออจะไปง่ายๆเหรอไม่สนใจกันเลยเหรอ
ก็ได้วันหลังก่อนนะ
เขาไปเอาห่อผ้ามาคือเจ้าก็จะต้องมานอนกลิ้งนอนเกลือกอยู่นี่เหรอ จะทิ้งเข้ามาได้ลงคอ
อืม โอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยถ้าข้าตกเรือนะก็จะเอาเรื่องเจ้าแน่เลยคอยดูสิ
เล่นกายกรรมเก่งเหรอเอาห่อผ้าคืนทำไมต้องลวดลายด้วยแล้ว
อืม
แปลกจริงๆทำไมวันนี้ข้าเดินเร็วกว่าปกตินะ
เร็ว อ่ะ อืม
นี่ทำไมนะ
โอ้ โชคดีนะ
ก็นั่นน่ะสิเรือยังไม่มาเลยจะรีบไปไหนอะฮะ
<laughs>